ประปาธรรมชาติ พลังงานสะอาดโดยชุมชน ความยั่งยืนที่สร้างได้ ที่มาของโครงการ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เราใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ใช้ในการเกษตร และอื่นๆอีกมากมาย พื้นที่เทศบาลตำบลงิม บางส่วนเป็นพื้นที่ราบลุ่ม ติดกับป่าสงวนแห่งชาติแม่ยม ลักษณะดินชั้นบน ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวร่วนปนทราย บางแห่งปนเศษหินหรือปนกรวด มีระดับความลึกประมาณ หก เมตร ชั้นดินเป็นดินเหนียวปนทราย สภาพเป็นดินดานแข็งมาก ในช่วงฤดูฝน พื้นที่ต้องประสบกับปัญหาน้ำป่าไหลหลาก ท่วมบ้านเรือน ท่วมพืชผลทางการเกษตรเป็นประจำ ในฤดูแล้งก็จะเกิดภาวะแห้งแล้ง เป็นเหตุให้ประสบปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปา เพื่อการอุปโภคในครัวเรือนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้ด้อยโอกาสที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดอย่างเพียงพอ เทศบาลตำบลงิม จำเป็นจะต้องดำเนินการหาแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน เพื่อให้คนในชุมชนสามารถมีน้ำประปาใช้อย่างเพียงพอ จึงจัดทำโครงการประปาธรรมชาติ พลังงานสะอาดโดยชุมชน ความยั่งยืนที่สร้างได้ ภายใต้แนวคิดภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักการของประปาภูเขา ที่อาศัยหลักการไหลของน้ำ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน ให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคได้อย่างเพียงพอ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำดิบในการผลิตประปาหมู่บ้าน และบรรเทาปัญหาภัยแล้ง สอง เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และลดภาระค่าใช้จ่ายในระบบบริหารประปาหมู่บ้าน สาม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนจากกระบวนการบริหารจัดการโดยชุมชน อันจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป้าหมาย หนึ่ง ประชาชนจำนวน สี่ หมู่บ้าน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ สอง นักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลงิมคือเวียงจำ ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย ทีปังกรการุญยมิตร จำนวน สามร้อยสามสิบ คนต่อวัน ผู้มารับบริการ ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลงิม และสำนักงานเทศบาลตำบลงิม เฉลี่ย หนึ่งร้อย คนต่อวัน ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ กระบวนการดำเนินงาน บริหารโครงการตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ด้วยการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย บนพื้นฐานของหลักการ มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันรับผลประโยชน์ และร่วมกันติดตามประเมินผล โดยมีขั้นตอนและกระบวนการดังนี้ หนึ่ง P Plan ขั้นตอนการระบุและวิเคราะห์ปัญหา การดำเนินงานโครงการประปาธรรมชาติ พลังงานสะอาดโดยชุมชน ความยั่งยืนที่สร้างได้ เกิดจากการบูรณาการดำเนินงานร่วมกันจากหลายภาคส่วน ตั้งแต่แหล่งน้ำ โดยมีการกำหนดแนววางท่อร่วมกัน ซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลงิม อีกทั้งพื้นที่แหล่งน้ำเป็นป่าสงวนแห่งชาติแม่ยม บางส่วนเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยผาช้าง บางส่วนเป็นเขตป่าที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้รักษาไว้เป็นสมบัติของชาติ ป่าแม่ยมแม่แตน สังกัดกรมป่าไม้ บางส่วนเป็นเขตแนวทางหลวง สังกัดกรมทางหลวง ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันและจำเป็นต้องขับเคลื่อนโดยการทำความร่วมมือกัน ทั้งภายในตำบลและหน่วยงานภายนอก สอง ดี ดู ขั้นตอนการพัฒนาหาทางออก และดำเนินการตามแผน จัดให้มีการทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่กระบวนการเริ่มสำรวจพื้นที่ ร่วมกับคนในชุมชนซึ่งประกอบด้วยท้องที่ ท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชน เพื่อออกแบบและกำหนดจุดแนวการวางท่อส่งน้ำ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีการแบ่งหน้าที่กันในการดำเนินงาน เช่น การจัดหางบประมาณ ซึ่งโครงการดังกล่าว เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่เกินศักยภาพของเทศบาลจึงจำเป็นต้องประสานขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนกลาง และใช้ระยะเวลาในการดำเนินการค่อนข้างนาน กว่าที่จะสามารถดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้ และเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว ดำเนินการวางท่อส่งน้ำแล้ว ให้ชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการน้ำ เช่น การกำหนดเวลาเปิดปิดน้ำ การจัดสรรน้ำ การบำรุงรักษาซ่อมแซม ซึ่งชุมชนจะบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการ มี เจ็ดถึงเก้า คน และมีการจัดทำระเบียบหรือมาตรการโดยชุมชนเอง มีการเก็บค่าบริการน้ำประปาหมู่บ้าน ในราคาหน่วยละ สี่ถึงเก้า บาท ด้านการดูแลรักษาแหล่งน้ำ จากน้ำตกบ่อแร่และลำน้ำงิม คนในชุมชนมีความเชื่อเรื่องการทำพิธีกรรมเลี้ยงผีต้นน้ำ ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี ผู้นำพิธีเรียกว่าข้าวจ้ำ จะขอให้ผีต้นน้ำดูแลปกปักรักษา ให้มีน้ำกินน้ำใช้ เพียงพอตลอดทั้งปี ไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และนอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมการปลูกป่าร่วมกันเป็นประจำทุกปี สาม ซี เช็ค การติดตามประเมินผลและสรุปผล เทศบาลตำบลงิม มีการติดตามประเมินผล โดยเจ้าหน้าที่กองช่าง ตั้งแต่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพน้ำ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งได้รับการสนับสนุนชุดตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่าง พี เอช จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สอง ลำปาง และส่งทดสอบคุณภาพน้ำ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ หนึ่งทับหนึ่ง เชียงราย อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง จากนั้นจัดทำรายงานเสนอต่อผู้บริหาร และคืนข้อมูลให้แก่ชุมชน สี่ เอ แอค การปรับปรุงแก้ไขวางแผนเพื่อพัฒนาต่อ มีการรับฟังความคิดเห็น ปัญหา ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานจากผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้ใช้น้ำ และรายงานผลการปรับปรุง แก้ไข ต่อผู้บริหารและชุมชนเป็นประจำ มีการวางแผนการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ในกระบวนการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน มีการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ เพื่อนำข้อเสนอแนะมาพัฒนาปรับปรุง และใช้ประกอบแผนการดำเนินงานต่อไป ผลลัพธ์และผลกระทบ หนึ่ง ประชาชนจำนวน สี่ หมู่บ้าน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน มีประปาหมู่บ้านที่บริหารจัดการโดยคนในชุมชน และมีน้ำประปาใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี สอง สถานที่ให้บริการประชาชน ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลตำบลงิมคือเวียงจำ ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยทีปังกรการุญยมิตร โรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลงิม และสำนักงานเทศบาลตำบลงิม ผู้รับบริการเฉลี่ย สามร้อยสามสิบ คนต่อวัน มีน้ำประปาใช้ และมีน้ำดื่มที่มีคุณภาพ ผ่านการทดสอบจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ สาม มีแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตประปาหมู่บ้านอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี และสามารถบรรเทาปัญหาภัยแล้งได้ สี่ สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าในการสูบน้ำเข้าสู่ระบบการผลิตประปาหมู่บ้าน เฉลี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปี